มาด้วยค่ะทุกคนมากินอาหารฝรั่งด้วยค่ะ เป็ดค่ะ เป็ดแล้วก็มัน กะหล่ำม่วงค่ะ แล้วก็ไอ้นี่ค่ะ น่าอร่อยไหมคะ มาค่ะ มากินด้วยกัน เดี๋ยวปาดให้ดูค่ะ เป็ดอบค่ะ น่าทานไหมคะ ชัดๆค่ะ ใครหิวมาเด้อค่ะ มากินบ้านป้าทัดค่ะ อาหารฝรั่งเป็ดอบกินกับกะหล่ำม่วงค่ะ แล้วก็กินกับ Wie heißt diese?
Semmelknödel.
นั่นแหละค่ะ ไม่รู้ชื่อว่าอะไร มาค่ะทุกคน